สวัสดีครับผมไอ้เหี้ยนี่เจ็ดเจ็ด ไอ้เหี้ยหน้าใหม่ ผมเป็นคุณเป็นหน้าใหม่นะผมไม่อยากอะไรกับคุณเยอะหรอกครับคุณเจ็ดเจ็ด ไอ้เหี้ยเจ็ดเจ็ดผมจะไม่ผมจะไม่ฆ่ามันแบบ แบบว่าบั่นทอนแล้วกัน มันคือหน้าใหม่เว้ยไอ้เนี่ยเจ็ดเจ็ดเว้ยมันเป็นคนดูปล่อยไปแล้วกัน ผมแค่แค่คนเดียวเว้ย โอ้โหดูแม่งว่ะคนดูดูแม่งอย่างแรงอะ มา เรียบร้อยดิเขาแก๊ปไง โอ้โหโคตรเป๊ะ มาฟากเป๊ะจัด ไว้ เอ้ยเจ็ดเจ็ดเบอร์เลยไอเจ็ดเจ็ดเบอร์เจอเดี๋ยวนี้ เจ็ดเจ็ดบอกเบอร์ครับพี่ดอมพี่ไอสัตว์เอางี้ได้ไง แล้วก็บ่ายถึงเย็นๆอ่ะอยู่วัดนะครับแล้วก็ช่วงดึกจะเป็นที่ที่แก๊งที่นู่นโอเคเปล่า อ่า อันนี้บอกให้ทราบก่อนนะใช่จะได้แบบไม่งงกัน แบ่งเวลาแบ่งเวลาชัดเจนก็คือบ่ายบ่ายอยู่นี่ดึกอยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ยอ่า ประมาณนี้ครับ ผมว่าส่วนหนึ่งผมใส่เฝือกด้วยแหละ เลยโดนจับไว้ มา มาดิสัตว์เก้าเจ็ด ตัวตัว ไหวปะวาออนวัน มาดิ วัดกันไปน้องชายพี่ ไปเรียบร้อยเข้าแก๊ป มันมาอยู่นี่วะ กันดักผม เอ้าก็รู้มือนี่ เอ้าคนดู หนึ่งหนึ่งไม่ไหวนะ รู้มือปะผมผมผมจะมาจกปูนที่วัดนะหาตามที่วัดนะทุกคน อ่า เดี๋ยวเบิ่งเบื่อละสามสองอ่ะ เพราะต้องใช้มันมันต้องใช้ยาวๆเลยคันเนี้ย ไปจัด จบปะไอ้เหี้ยรู้มือปะไอ้สัตว์ พอกลัวจริงก็ไม่ไม่มีใครไหวกูอะไอ้เหี้ยกูดูแล้ว
ให้เธอทายเธออย่าเพิ่งคิดมากเอาได้ปวดหัวเธอก็ลองทิ้งบ้างวันไหนเธอรู้สึกไม่ดีเธอก็ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำเป็นยิ้มกว้างฉันอยากให้เธอลองมองและให้เธอคิดภาพว่าโลกกลมๆในจักรวาลมีกี่ชีวิตบ้างลองทิ้งขว้างและเลิกไปแคร์ใครปล่อยเรื่องที่เครียดที่แคลงใจฉันเข้าใจว่าราคาที่ต้องจ่ายกับบทเรียนในชีวิตนั้นมันแพงไปเธอไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรือไปแทนใครเพียงแค่เธอยังเชื่อมั่นและมีแรงใจฉันเข้าใจในบางทีมันระแวงไปที่จะต้องใช้ชีวิตกับผู้คนที่ไม่จริงฉันก็เลยทำเพลงนี้เพราะว่าอยากให้ได้ยินฉันก็ใจดีมันไม่ชินเธอจะดูไหมว่าฉันไม่ก็เป็นห่วงตอนนี้ตัวฉันได้ดูว่าเขาปลาเธอไม่กิน
น้ำตาที่ไหลลินร่างกายไม่อยากจะไหวติงออกไปสู้กับงานไม่งั้นจะเอาที่ไหนกินท้องฟ้ามันสูงใช่ไหมดินสำหรับฉันเธอมีค่ามันดาวได้โปรดจะเอาศักดิ์ศรีมาขายกินไม่ได้จะบอกว่าฉันดีแต่จะมอบทุกอย่างที่ฉันมีบอกเธอฝันดีเพราะว่าโลกนี้มันคือฝันร้ายปีศาจปรากฏตัวหลังกระจกในตอนนี้หันซ้ายแม้ว่าข้างหน้าต้องเจออะไรมาทำให้ใจเธอไม่สบายแค่จับมือฉันไว้ตั้งคำถามว่านี่มันใช่สวรรค์ไหมแม้บางทีหัวใจจะหวั่นไหวแพ้ลำนี้จะพัดไปฝั่งไหนมองตะวันตกดินที่หาดทรายมรสุมยังพัดเข้ามาไม่ขาดสาย
ขอให้ทุกมรสุมนั้นมันพัดผ่านจะยืนอยู่ข้างเธอเสมอผมจะรับปากความเศร้าความหมองเธอผมรับฝากเขียนลงกระดาษเป็นข้อความพับอ่านเธอหาความสุขสรุปไม่เจอคนอื่นดูถูกว่ายังอยู่ได้เลยชีวิตจุดทุกข์สุดๆไม่เคยที่ปลายสายมือจะมอบความสุขให้เธอเธอเหนื่อยไหมวันนี้เธอกินอะไรหรือยังวันนี้เธอเศร้าเธอเครียดใช่ไหมจำเพลงนี้ไว้แล้วเอาไปนึกฟังกินเหล้าเธอเลี่ยงได้ไหมจับมือฉันไว้ตั้งใจและจำว่าอย่าทำร้ายตัวเองบ่อยๆรักตัวเองหน่อยจากใจและกันคุณไม่ได้ตัวคนเดียวไม่ได้อยู่ลำพัง
มาดิเฮียไหวปะ ถ้ากูไม่ใส่เฟือกนะไอ้เฮียกูบอกเลยนะ ไอสัตว์